สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ ก็มาต่ออีกหนึ่ง อี พี ครับพี่น้องครับมืออ่าจาก อี พี เดิมนะครับมันก็สิมีนะครับ เวอร์ชันอัปเดตนะครับพี่น้อง อ่าอันนี้เป็นข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญนะครับพี่น้องครับอ่า ข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญนะครับอันนี้ก็คือที่ผมปลูกมาทุกรอบนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยพื้นบ้านนะครับพี่น้อง กับอาจารย์นะครับ เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์นะครับงานวิจัยพื้นบ้านนะครับผมชอบหม้องนี้แหละครับอ่างานวิจัยพื้นบ้านนี่มีความตื่นเต้น มากๆเลย นะครับ มันเกิด มันเกิดข้าวหลากหลายมาก มากมายหลายสายพันธุ์เกิดขึ้นทั้ง อ่าพัฒนาในส่วนที่ยีนที่มันเด่นที่มันเกิดการกลายพันธุ์โดยธรรมชาติขนาด เขานี่ก็คือพันธุ์เพิ่นมันนิ่งแล้วนะครับ มันนิ่งแล้วก็คือเกิดการเพาะปลูกทั้งหมดเนี่ยตามงานวิจัยก็คือข้าวอ่าเพาะปลูกนะครับอ่าเก็บลักษณะเด่นนะครับเกินเจ็ดครั้งขึ้นไปแล้วถือว่า ยังเหมือนเดิมเนี่ยก็สามารถนำเพาะปลูกหรือเป็นพันธุ์ข้าวที่นิ่งแล้วนะครับ แต่บัดนี้ มันยังมี นิ่งบ่พอพี่น้องก็คือมันเกิดการ พัฒนาตัวของมันนั่นครับอ่า ผมก็ไปเจอนะครับอยู่ในแปลงซึ่ง มันบ่หลายนี่พี่น้อง อยู่ในแปลงนะครับ ได้มาเท่านี้นะครับ ได้มาเท่านี้นี่ครับ ผมสังเกตว่าใบใบใบธงนะครับ จะใบใหญ่กว่ากว่ากว่าปกตินะครับก็เพื่อนเขา แล้วก็ อันนี้ก็คือชุดทั่วไปพี่น้องที่บ่ได้คัดนะครับชุดทั่วไปมีแค่นี้แหละ อันนี้ผมจะเอาไปปลูกในรอบต่อไปนะครับแยกแยกแปลงปลูกนะครับอันเนี้ยก็จะเป็น หอมมิ่งขวัญเวอร์ชั่นพิเศษพี่น้องปุ่นใบธงนี่ใหญ่ ใหญ่กว่าทั่วไปนะครับผมสังเกตตั้งแต่อยู่ในแปลงแล้วมันคือเอ้า ถามว่ารวงออกระยะออกรวง เท่ากันพี่น้องหนึ่งร้อยสิบวันเท่ากันนะ อ่าออกเลยกันแต่ว่าสีมีความทรงกอจะใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็ใบธงตั้งกว่าหมู่แล้วก็ เมล็ดอ้วนกว่า นะครับ ความยาว ก็ยาวอยู่แต่ว่าความยาวบ่บ่ได้ขยับออกเพราะปานใดแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือความอ้วนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือชุดเดิม นี่ชุดเดิมพี่น้อง นี่ชุดเดิม ชุดเดิมนะครับนี่จะเป็นลักษณะเขามันเป็นเมล็ดยาวอยู่แล้วครับแต่ว่า ชุดนี้นี่พัสนี่ ชุดพัสต้องว่าชุดพัสพี่น้อง นี่ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เมล็ดเขาสิมีความอ้วนขึ้นไหมพี่น้องอ้วน อ้วนมากเลยล่ะ อ้วนอ้วนมากก็ปกติเลย แล้วก็ ความยาวนี่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าจะอ้วนขึ้น ผมเอ้า อยู่ในแปลง มัน แล้วก็แล้วก็ คอรวงสั้นนะครับ คอรวงจะสั้นได้พี่น้อง คอรวงจะสั้น แล้วก็รู้สึกว่าให้ ให้อ่า เมล็ดหรือระแงนี่ต่อรวงนี่ จะถี่กว่านะครับ จะถี่กว่าพี่น้อง นี่ นี่ใส่เบิ้งเลยนี่พี่น้อง อันนี้ ของเดิมนี่ ของเดิมนี่พี่น้อง นี่คือของเดิม นี่คือของเดิม นี่คือเวอร์เวอร์ชั่นใหม่เอาพี่น้องเนี่ย หยิบมาจากสามสี่เมล็ด อ่า ให้เห็นเนาะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะนี่พี่น้องอ่ะประมาณนี้ อ่ะก็หยิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็หกคือกันเด้อพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ้งนะครับอ่ะ อ่าด้วยจำนวนข้าวนะครับพี่น้องอันนี้ได้เบิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเมล็ดเท่ากันนะครับพี่น้อง แต่ว่า เราดูทั้งกายภาพพี่น้องทางกายภาพลักษณะเมล็ดนะครับ รู้สึกว่า เขาในฟังนี่พี่น้อง ฟังนี่นี่ เอาเลี้ยงดีๆก่อนจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะพี่น้อง เนาะครับ เทียบ จะรู้สึกว่านี่พี่น้องอันนี้ บ่แม่นตัวเนาะอันนี้ด้วยด้วยสายตานะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้นี่ หกเมล็ดเท่ากันนะครับ เมล็ดจะเสมอนะครับ แล้วก็ใหญ่ อ้วนนะครับใหญ่ แล้วก็ถ้าดูอันนี้นี่อ่าจะมียังมีเมล็ดสั้นบ้างนะครับอ่า เมล็ดสั้นบ้างนะครับแล้วก็ แต่ความยาวนี่รู้สึกว่าจะไม่ต่างกันผมจะเลือกเอาอันที่ยาวที่สุดนะพี่น้อง อันที่ยาวที่สุดนะครับน่าจะเป็นเมล็ดนี้นะครับในรวงนี้ เมล็ดที่ยาวนะครับแต่ผมก็สิเลือกเอาหนึ่งเมล็ดนะครับ ข้าวพันธุ์นี้เอกลักษณ์จะมีหางนะพี่น้อง ความเปรียบเทียบนะครับ เห็นชัดเจนครับพี่น้อง ฝั่งนี้จะอ้วนกว่านะครับ อ่า หอมมิ่งขวัญพัสนี่ชุดนี้นี่จะอ้วนกว่านะครับ อ้วนเลยล่ะ แต่ว่าฝั่งนี้จะผอมกว่า นะครับ นี่ เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ นี่ อ้วน อ้วนกว่าทุกเม็ดครับ บ่แม่น บ่แม่นอ้วนแค่เม็ด เม็ดใดเม็ดหนึ่งเด้ครับ นี่เอามาให้เบิ่งนี่ เอาเม็ดนี้ออกก็ได้ เอาเทียบกับเม็ดอื่นก็ได้อะ นี่ ตัวนี้ก็ได้ นะครับ นี่ อ้วนกว่านะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะผอมกว่า นะครับ สังเกตเห็นชัดเจนนะครับ อ่า ความแตกต่างนะครับ ก็เลยว่า เออ นี่แหละงานวิจัยพื้นบ้านนะครับ มันมีหยังที่ตื่นเต้นอยู่ประจำนะครับ ถือว่า เป็นยีนที่มันกลายพันธุ์มานะครับ กลายพันธุ์จุดเด่นมานะครับ อ่า มันได้จุดเด่นมานะครับ ใบธงใหญ่กอใหญ่รวงใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า จากตัวเดิมก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ ในฤดูกาลต่อไปนะครับ หอมมิ่งขวัญพัสครับผม